Hello ครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกแล้วนะครับ
เอเลน เยเกอร์
นั่นก็เป็นอวตารเพื่อนผมนะครับเขาแต่งตัว <laughs> วันนี้ก็กลับมาพบกับผมในเกม Reaper กันอีกแล้วนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยมันมีอัปเดตใหม่เข้ามาก็คืออัปเดต Wizard หรือว่าที่ในการ์ตูนมันเป็นนั่นแหละครับทุกคนก็รู้ใช่ไหมครับเป็นยมทูตที่ โดนไอเซนทำให้เป็น Hollow นะครับแต่ว่าไอ้พวกนั้นเนี่ยมันก็ขัดขืนมาได้นะครับไม่เป็น Hollow ครับแต่ว่าได้พลัง Hollow มาส่วนหนึ่งแทนนะ ก็ไม่น่าจะส่วนหนึ่งมั้งครับน่าจะหมดทุกอย่างเลยแหละยกเว้นในพวกปลดปล่อยนะมีแค่หน้ากากแล้วก็ เซโร่กับบาระนะครับในเกมนี้แล้วก็ถ้าเกิดใครถามว่า มันโหดหรือเปล่าเนี่ยผมก็บอกเอาไว้เลยนะว่ามันมันต้องมีทุกคนนะครับ Reaper ในเกมนี้ยมทูตดีไม่ใช่ Reaper นะ Reaper มันแปลว่ายมทูตนะผมติดปากไอยมทูตในเกมนี้เนี่ยผมก็แนะนำเลยนะครับทุกคนเนี่ยควรจะมีหน้ากาก Wizard เอาไว้นะครับแล้วก็การที่จะเป็น Wizard เนี่ยหรือว่า Wizard ทุกคนเนี่ยต้อง rank สามสิบก่อนนะครับแล้วผมก็ได้ยินมาว่าถ้าเกิดเราใช้ ไอโฮเกียวคุที่ได้มาจากไอเซนเนี่ยเราจะได้หน้ากาก Wizard มาแล้วก็ rank เราจะลดนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าลดเท่าไหร่นะแล้วก็ถ้าเกิดเราใช้โฮเกียวคุตอนที่ไม่ได้เป็นยมทูตเนี่ยตอน rank สามสิบเนี่ย ผมรู้สึกว่าเขาจะ reset เผ่าให้ นะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเลือกได้หรือเปล่านะแต่เห็นเขาบอกว่ามันจะ reset เผ่าให้กลับไปเวลหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครที่เข้ามาในคลิปนี้เพราะว่าอยากรู้วิธีการเป็น Wizard เนี่ยก็เข้ามาถูกคลิปแล้วนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการเป็น Wizard แล้วก็โชว์ skill Wizard ให้ดูทุก skill นะครับ แล้วก็จะพาไปตีกับไอเซนด้วยนะครับจะให้ดูว่าไอเซนเนี่ยมันโหดแค่ไหนนะครับถึงคลิปนี้จะออกมาช้าเป็นหนึ่งวันแต่ก็ยังมานะ ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยละเอาละครับเรากลับไปที่เมืองคาราคุระกันดีกว่านะ เอาละครับตอนนี้ผมก็มาถึงเมืองคาราคุระแล้วนะครับเอาแล้วคนที่เขาเป็น Wizard เขาไปไหนแล้วเนี่ย อ๋ออยู่นั่นนะ คนนั้นนะครับต้องขอบคุณเขานะคุณเบคอนแฮร์นะครับ ถ้าไม่มีเขาเราก็จะไม่ได้เห็น skill Wizard ในวันนี้กันนะครับ เฮ้ย เอฟ เค อ๋อเขากลับมาแล้วนะ เราก็จะไปตีไอเซนกันนะครับแล้วผมก็จะพาไปด้วยนะครับยังไม่หมดเลยแต่ได้ครับ อะไรยังไม่หมดเหรอครับก็ไม่รู้นะก็วิ่งวิ่งตามไปก่อนนะ <laughs> อะไรยังไม่หมดวะตอนนี้เราจะไปในร้านค้าที่มีไอประตูมิติที่จะไปหาไอเซนนะ ผมไม่แน่ใจว่าราคามันกี่บาทว่าน่าจะประมาณสองร้อยมั้งมันไม่แพงนะครับ ที่มันไม่แพงเนี่ยนะมันน่าจะเพราะว่าไอเซนมันโหดนะครับของที่ขายมันเลยไม่แพงมั้งให้ผมเดานะ แล้วก็ไอเซนเนี่ยถ้าเกิดเราฆ่ามันได้มันจะ drop โฮเงียวคุให้นะ แล้วถ้าเกิด ท่านผู้ชม rank ไม่ถึงสามสิบแล้วใช้เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันจะ อ้าว ฮัลโหลเข้าไม่ได้เฮ้ย นี่นะครับ มาดูกันเลยนะว่าไอเซนเนี่ยมันจะโหดขนาดไหนนะครับ แล้วปกติเนี่ยเขาไม่ทำกันแค่สองคนนะครับแต่ผมโหดไงผมเลยจะไปแค่สองคนนะ
Wow.
ประตูไปที่ไอเซนครับอ๋อไปเลยฮะ เออไหนไอเซนวะ มันให้เรารอไอเซนเกิดแล้วครับการจะเสกไอเซนหนึ่งตัวต้องมีเงินหนึ่งพันครับอ๋อ ผมมีเงินอยู่นะ quest ต้องเวลยี่สิบห้าบวกครับ ซึ่งผมเวลไม่พอนะผมเวลเยอะมากนะอย่างที่เห็น แสดงว่าผมรับ quest ไม่ได้นะเขารับได้อย่างเดียวแล้วจะเสกมันยังไงครับไปดูกันเลยฮะต้องไปยืนตรงนั้นเหรอฮะ หรือว่าเขาจะเสกให้ผมอืมใจป่าดีจริงๆไหนลองดูนะผมเสกให้ก็ได้อุ้ยอุ้ย เขากดเสกแล้วนะฮะตอนนี้ผมยืน <laughs> จะสู้ได้หรือเปล่าโอ้โอ้ no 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 โอ้ยเซนแม่งอย่างถึกเลยนะครับ นี่ละอุ้ยมันตีกลับมันตีกลับกลาง combo ได้นะเพราะผมเป็นไฮเอ้ยไม่ใช่ดิ เป็นนายกันแล้วแม่งตีช้านะครับเดี๋ยวผมยืนบล็อกอย่างเดียวดีกว่าให้เขาสู้ไปนะเหมือนเขาโซโล่ไอเอ้ยเขาโซโล่ไอเซนได้นะแต่ผมทำไม่ได้นะอ้ากูตายกูตายอือ ก็อย่างที่เห็นนะครับไอเซนมันโหดมากนะครับก็ถ้าเกิดใครไม่อยากตายก็อย่าไปคนเดียวนะครับ ให้ไปหลายๆคนนะแล้วเราก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เมืองคาราคูระนั่นเองนะครับตอนนี้เราก็กลับมาหาคุณ Vizard อีกแล้วนะครับตอนนี้เขาจะพาผมไปไหนเนี่ย เดี๋ยวลองตามไปดูนะสลีเว่นคือที่ไหนวะอ๋อเขามาถึงเซเว่นนะครับเขาจะพาไปหาไอเซนอีกแล้วพี่ไม่ต้องบวกเดี๋ยวผมบวกเอง โอเคเลยครับใช้เซโร่ก็ได้นี่ละจัดให้ เฮ้ยเขาสู้ได้นะ โอ้ โอ้ยโดนไอเซน combo ไม่ใช่เดี๋ยวเขา combo ไอเซนนะอะไรวะน่ะ มีคนหนึ่งเข้ามานะคนนั้นใครก็ไม่รู้นะเอ้ยมันใช้ Black Coffin ก็อย่างที่เห็นนะครับเมื่อกี้ไอเซนก็ตายแล้วนะแต่ดูเหมือนว่ามันจะมีโอกาสที่จะไม่ drop นะผมว่าเมื่อกี้คุณวิซาได้ฆ่าไปเขาน่าจะไม่ได้นะครับให้ผมเดานะไม่รู้นะผมว่าผมก็ไม่ได้นะครับแต่ผมไม่แน่ใจที่ผมไม่ได้ว่าผมตายหรือเปล่านะฮัลโหลครับแล้วก็มาดู skill ของ Vizard กันเลยนะครับตอนนี้เพราะว่าผมไม่ได้อยากได้ item ไอเซนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเผื่อใครอยากรู้ว่า item มันเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะทิ้งรูปเอาไว้ให้นะครับ ใช่ครับมันไม่ drop ครับไหนลอง showcase skill Vizard ให้ดูหน่อยครับดู skill Vizard นะครับดู skill แรกของมันนะน่าจะเป็นใส่หน้ากากอันนั้นก็จริงๆแล้วมันไม่น่าเรียกว่า skill หรอกนะครับ มันน่าจะเป็น passive มากกว่านะไม่ใช่ passive ดิมันใส่หน้ากากมันก็ buff stat มั้งครับ แล้วก็พอใส่หน้ากากมันอาจจะสามารถใช้พวกเซโร่ได้นะครับระวังแตกนะแรงมากโอเคครับเอาเลย เป็น skill ใส่ผมเลยอู้เซโร่ไม่เห็นแตกเลย ผมเป็นอาจุกัสผมถึกอยู่แล้วไม่ต้องห่วง ถือว่าเป็น skill ที่แรงอยู่นะครับ skill Wizard เนี่ยผมว่าผมถึกแล้วนะเป็นอาจุกัส แต่ว่าโดนหายไปเลือดหายไปเยอะอยู่นะครับ แล้วก็พลังคิของโกคู บาระนะฮะ น่าใช่นะบาระไหนครับ ปิ้วปิ้วเอ้ยมันสแปมได้วัด เอ้ยโคตรโกงนะครับ แล้วมัน buff พวก damage อะไรพวกนี้หรือเปล่าครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ หน้ากากมัน buff damage ให้นะครับ แล้วก็อาจจะ buff speed ด้วยก็ได้นะ อืม ถือว่าโกงนะครับ Wizard เนี่ย ยมทูตทุกคนควรมี ก็อย่างที่บอกไปนะครับยมทูตทุกคนเนี่ยมันก็ควรมี Wizard เอาไว้นะ เพราะว่า มันมีไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ debuff อะไรเรานะครับ มันมีแต่ buff เรานะ ก็ นั่นแหละครับ ถ้าใครเวลสามสิบแล้วเนี่ย หรือว่า rank สามสิบก็ไปตีไอเซนเอาให้มัน drop โฮเงียวคุให้ได้นะครับ แล้วก็เป็น Wizard ไปซะ ก็เป็นไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็นั่นก็เป็นทั้งหมดของ Wizard นะครับ แล้วก็ผมก็บอกวิธีเป็นไปแล้วนะครับ จริงๆแล้วผมชอบเรียกว่าวิซอสมากกว่านะครับ แต่ว่าผมเห็นว่ามันมันเขียนมันอ่านได้แบบ Wizard ก็ได้ผมเลยเรียก Wizard ไปนะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ